ของเรา มีรายได้จากที่ผู้มาเยี่ยมเยียนเรา นะครับ อันนั้นก็คือสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เราจะ พัฒนาเพื่อรองรับนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยต้นๆ ก็อยากจะฝากท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ทุกท่านนะครับ ที่จะ ช่วยกันพัฒนาผลักดันนะครับ ให้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ชุมชนให้ได้นะครับ ส่วน ราชการที่ กำกับดูแลในส่วนนี้ ก็ อยากจะสนับสนุนเต็มที่นะครับ โดยอันดับแรก ในปีนี้ก็คือจะ นำนักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยี่ยมเยียนเข้ามาหาท่านให้ได้ นะครับ ก็ด้วยเจตนา ที่จะมาในวันนี้ก็ ดังที่ผมได้รายงานท่านนะครับ จะทำอย่างไรที่จะให้ ชนเผ่าโซ่ทะวึงและก็สี่ชนเผ่าในบริเวณนี้ ให้ มีคุณภาพชีวิตที่ดี จากการท่องเที่ยวนะครับ ก็ผมก็ขออนุญาตกราบเรียน เป็นการเบื้องต้นนะครับท่านครับผม
2502 ได้ 6 เดือน ปู่อยู่นี่ คิดฮอด เหมือนกับยานเนาะ ยานส่งลงรับส่งกันอย่างประมาณนั้น ปู่ผมนี่ บอกให้ญาตินี่ลงไปเอา ไปอุ้มหลานมาขึ้นมา ลัดป่าลัดเขาขึ้นมา เขาว่าผีสิหักคอก็บ่ตาย ขึ้นผาน้ำโจกนี่ได้ปีน อันนี้เรื่องจริงนะครับ บ่เป็นนิทานเด้ ก็มาอยู่นี่ มาอยู่หนองแวงนี่แหละ ทีนี้ มาตอนหลัง โซ่ อยู่วานรนิวาส จำปาทุ่ง จำปาดง ก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นโซ่ เพราะว่าโดนภาษาอื่นกลืนไป แต่จริงๆ ยังมีอยู่นะ ตระกูลจันทร์โคตรแก้ว ตระกูล ด้วงด้าย หลายๆ ตระกูล แม่น คันไผอยู่วานรนิวาส ถามเลย ด้วงด้ายกับจันทร์โคตรแก้วนั่นโซ่แหละ แต่ไม่ยอมรับตัวเองแล้วนะครับ อยู่ดงบังหนองไม้ตาย นาจารย์บ้านผม บ้านแม่ผมก็เหมือนกัน เขาอยากอาย บัดนี้ผมเป็นคนแปลกกว่าหมู่ <laughs> เป็นหยังจะว่าแปลก ปี 2520 ครับ ลงอยู่กรุงเทพฯ หมู่คนใต้ด่าเขาไอ้ลาว ผมก็บอกว่ากูลาวมันไปผิดพ่อแม่มึงบอกนั่นครับ ลาวนี่เลยเฮ็ดให้มึงกินจังซี่นะ เฮาภูมิใจที่เฮาเป็นลาวเฮาภูมิใจที่เฮาเป็นโซ่จังซี่นะ แม่นบ่ครับ ผมเป็นคนไม่เหมือนคนอื่นผมอยู่กรุงเทพ27 ปีผมกินข้าวตำมะฮงตำแจ่ว ผมสิบ่ลืมเจ้าของผมสิบ่ไปกินอีหยังของเขาคือของเขานะ ความคิดของผมมันหยุดอยู่ตรงนั้นผมถึงมาทำตรงนี้ อันนี้ คือแบบเดิมๆเนาะ ภาษาโซ่เป็นภาษาที่ เขาเรียกว่าอยู่ในยุคทวารวดี ทักทู่กระโบประสั่งตื้นลึกหนาบางภาษาลีวืนอโลอไงภาษานี้มาจากเนิ่นนานภาษานี้เป็นภาษาย้อนแย้งกับภาษาไทยและภาษาทั่วๆไป ทำไมถึงว่าย้อนแย้ง ปู่ย่าพวกท่านเรียกเนาะปู่ย่าโซ่สิเอิ้นย่าปู่ หมู่เจ้าเอิ้นลูกหลานเฮาสิเอิ้นหลานลูก ย้อนแย้งไหมครับ ทีนี้พอย้อนแย้งแล้วมันก็เลยไปขัดกับผู้อื่นเขาเจ้า เห็นหยังก็ขัดเขาจังซี่นะเขาเจ้าว่าโอ้ยพวกนี้สินะ อันนี้คือภาษานี่มันมีส่วนเนาะพอไปทำงานวิจัยเนี่ยเขาก็ไปเบิ่งภาษาอื่นภาษาแมวมงก็เรียกมูเซอร์ นะครับ ตอนนี้ผมมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยเนาะเป็นสมาชิกสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยทำงานอยู่กับสมส.ศูนย์มนุษย์ วันที่22นี่ประชุมออนไลน์วันที่15ที่ผ่านมาก็ประชุมออนไลน์ นะครับเกี่ยวกับพรบนะครับร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับกฎหมาย ภาษาเขานี่แหละ เนื่องจากภาษาเขามันจะหมดมันจะฮึดอย่าฮึดน่าจะฮึด วันนี้มาคอมเมนต์คำว่าโซ่ เพื่อให้พี่น้องเข้าใจตรงกัน คำว่าโซ่นี่ มันมีนิยามที่ใช้กันหลาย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 หม่องอยู่เนาะ กุสุมานก็ว่าโซ่ ดงหลวงก็ว่าโซ่พันนาก็ว่าโซ่มองนั่นก็ว่าโซ่มองนี่ก็ว่าโซ่ผมก็ไปฟังหลายหม่องนะครับผมก็เลยบอกว่า นิยามคำนี้นี่ อักษรของท่านมันใช่หรือไม่ เห็นไหมนิยามความกับอักษร อย่างดงหลวงเนี่ยบรสระอูท่านอ่านโซ่ไหมครับ อ่านโซ่ป่ะครับ นี่แหละผมก็ไปสนทนากันเนาะสนทนาเวทีกันนี่แหละ แต่ของโซ่เราเนี่ย กอเอ๋ยกอไก่ท่องขยันมาตั้งแต่เด็กเนาะ ซอโซ่นะครับ ไม่ต้องใช้อะไรก็เป็นโซ่เนาะ อันนี้คืองานวิจัยจาก จอห์นมิลเลอร์คาโรลีนมิลเลอร์นักภาษาศาสตร์ชาวอังกฤษ เขาวิจัยเมื่อปี38นะครับเขาวิจัยเนาะ เขาว่าแบบนั้นเขาว่าตามเขา ผิดถือก็ยกให้เขาพละผิดกับเขาพละผิดจริงๆนะ <laughs> โซ่สองดาวทำไมพูดไม่เหมือนกันฝรั่งนี่มันตั้งข้อสังเกตแบบนั้น นะครับ เนาะ ก็เลยให้พี่น้องเข้าใจว่า ต่อไปนี้โซ่ตรงนี้คือโซ่ซอโซ่เนาะพอ และก็ภาคพอ เฮ็ดจังใด เฮ็ดจังใดให้คนหัวจักเฮาหลายขึ้นนะครับให้หัวจักคนหัวจักเฮาหลายขึ้นเฮามีเจตนารมณ์ที่ดี แต่ก็คือว่าเนี่ยแหละความคิดของเฮาสิย้อนแย้ง ไปได้จังน้อยแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามื้อนี้เฮาได้นายกคนบ้านเฮาได้สจคนบ้านเฮานะครับคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างคงจะดีขึ้น
อาไมมาหินมาหิน โซลีอยากตินเวนและปะเกอ จับแม่คือยื้อจะ แม่ยอดสะเบอโอตะมัง กะจูนอยากตินอยากติน โซลีอยากตินมีละจริงจัง จะอา โอหุตะมังโอหุตะมังภาษาโกโซ โซเอ อาหามิละโอหุ โอหุตะมังภาษาโกโซ จะแม่คือยื้อมีจ้าตินโซมีจ้าตินโซติละประจง อมายมาหินมาหิน โซลีอยากตินมีละตรงตรง ถ้ามีตินโซ ติและประจง จะสอนชมยง ภาษาโซ โซ อาหามิละโอหุ โอหุตะมังภาษาโกโซ จะแม่คือยื้อมีจ้าตินโซมีจ้าตินโซติละประจง ขมายมาหินมาหิน โซลีอยากตินมีละตรงตรง ถ้ามีตินโซ ติและประจง จะสอนชมยง ภาษาโซ
เรื่อง
ว้าวว้าวว้าว
เอาทำท่ายกไม้ยกมือนะครับ โอ้ยเฮเฮเนี่ยโซ่ทะวึง โซ่ทะวึง โซ่ทะวึง โอ้เดี๋ยว